คนในครั้งนี้
อ่า
แล้วคนพบว่า เออมันเด็กกว่าเราจริงว่ะ แต่ว่าคุณไมกี้เด็กกว่าแค่สองเดือน เพราะว่าชีเกิดมกราหนูก็เลยบอกว่าห้ามเรียกพี่ ใช่ไม่ไม่ให้เรียกไม่ให้เรียก ซึ่งก็ไม่ได้เรียกเลย
เอออันนี้คือการมาเจอกันครั้งแรกเลยหรือเปล่า
ครั้งแรก
กับกับเอ่อกับคุณไมกี้น่าจะแบบว่าผ่านๆกันมาสองสามงานค่ะ
กับไมกี้
แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้พบปะกันกับงานนี้
เคมีตึงมากเลยเนาะ
สุดๆเหนื่อยค่ะเหนื่อยมากเลยเหนื่อยมาก
อันนี้คือมีการแบบเตรียมมุกกันไหมหรือแบบอันนี้คือสดเลย
มีเตรียมไหม
ไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลย มีมีสิ่งที่เราพยายามที่จะทำไม่เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้เลยเขา
อย่างเช่น
อย่างเช่นบอกว่ามาไมกี้ pose pose เขาจะจับมือหนูหนูเราแล้วจับมือทำไมเรียกว่า pose แบบนี้เราจะ pose หัวใจอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตลกมากเหมือนเหมือนเหมือนเจอเอ่อเพื่อนที่พลัดพรากค่ะ
เออ
อืม
อันนี้คือแบบโดนเส้นสุดๆเลย
ลมเส้น
ตลกมากวันวันนี้วันนี้เหมือนไม่ได้มาทำงานอ่ะใช่ใช่ว่า
เออใช่เพราะทุกคนก็แบบ joy แฟนๆทุกคน joy มากในงาน
โอ้ดีใจค่ะ
เออแล้วอย่างมิลลิ joy ยังไงคะวันนี้
ดีใจมากค่ะ เจ็บคอ
เอา
เจ็บคอ
เพราะความแบบ mega sale เนาะของ GrabFood ค่ะเราก็เลยเล่นใหญ่เลยเต็มที่เลย
มอกาเมกาเซล ใช่แล้วก็เต็มที่ ที่สุด
ปกติเราแบบว่าใช้บริการสั่งอะไรแบบบ่อยๆบ้างคะ
อุ้ยกับกับ Grab ใช่ไหมคะ กล้อง GrabFood หรือว่า Grab ทั้งหมด นะอ่า
โพสแกร็บฟู้ด
food เอา food ก่อนเอา GrabFood สั่งตื่นมานะคะนี่นี่กด healthy food เออ
อ่า
แล้วก็ทาน
ภาพ
green tea มัทฉะชาเขียวยามเช้า
เอออันนี้คือเมนูที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
เมนูประจำของ
ถูกต้อง
เมนูเมนูถูกต้องถูกต้อง
เราเลย
search เลยข้าวไก่อะไรก็ได้ไก่ไก่เอาโปรตีนเยอะแล้วก็แบบสเต็กอะไรเงี้ยค่ะชอบมาก
พอมาเจองานวันนี้ตาวาวเลยเพราะว่าแบบโค้ด
โค้ดส่วนลดเยอะ
ช่ำๆปัง
คือ
มาก
คือช่วงเนี้ยคือจะบอกว่าไอ้ mega sale อ่ะเขา วันเนี้ยคือเปิดตัวอะไรใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ว่ามีมาสักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าหนูใช้หูกดชำเลยมัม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 คนงำ
เอออ่ะพูดถึงวันนี้บ้างบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะชอบไหม
ค่ะ
ตัว
จอย
ตลกมากค่ะเหมือนไม่ได้มาทำงานอ่ะ อันเนี้ยเหมือนแบบว่าเหมือนมาเจอเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เป็นคนประเภทใกล้ ๆ กันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่า สนุกมากๆแบบว่า enjoy อะไรเงี้ยค่ะเล่นเกมก็สนุกทำทำอะไรก็สนุกก็คือไปร้องเพลงสอบเพลงก็เหนื่อยสนุกมากใช่ค่ะ
คืออย่างกับไมกี้เนี่ยเรายังได้เจอผ่านๆแล้วอย่างเจมีไนน์กับโฟร์ทแล้วเราได้เจอกันก่อนหน้านี้ไหม
เจมีไนน์กับโค้ชเคยเคยเจอกันงานอ่องานโค้ชค่ะ แล้วก็มันเหมือนเป็นบ้านบอลก็เล่นเล่นเละกันเลยใช่
เขาบอกเขาดีใจมากที่มาร้องเพลงกับศิลปินโคเชล่า
เขาดีใจมากได้แบบ โคชล่า
จะว่าตายอ่ะ พูดอะไรกันมันฝากอะไรกันไว้เนี่ย ก็ดีใจค่ะที่ว่าได้ร้องเพลงกับพี่เขาพี่เขาเป็นดาราใหญ่กัน เออ
เออ
แล้วกับมิลลิเป็นยังไงแบบว่า โคเชล่าของเราหรือแบบว่างานใหญ่ที่เป็นอินเตอร์ตอนนี้คือมันแบบ
เออ
ค่ะ
เริ่มเยอะขึ้นแล้ว
ยังปัง
ก็ ก็ยังมีมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่ามีต่อได้อีกอ่า Hi I can uh, work uh, abroad thank you international นี่คือเพิ่งว่าให้เขาฟัง
แล้วอันนี้คือแบบเราแบบรัวๆเลยนะคะ จากต้นปีไอ้ยจากปีนี้
ช่วงปีหน้า
ปีหน้า
ก็เอ่อพอมีโปรเจกต์ดีมแกลด้วย แล้วก็จะจะมาเพิ่มโฟกัสตรงนี้ด้วย แล้วก็พาทางเขาพาแล้วก็แกลชนี้เราเพิ่งเพิ่งไปเอ่อ ฮ่องกงมาอะไรเงี้ยเพิ่งไปเอ่อ Cambodia มาอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
มัน happy ไหมที่แบบแฟนต่างประเทศร้องเพลงเราได้
ใช่ดีใจมากอย่างล่าสุดที่ Cambodia ก็เป็นงาน Grab เหมือนกัน แล้วก็เหมือนแบบว่าเขาร้องเพลงหนูได้แบบทุกคำอะไรเงี้ยค่ะจนแบบโอ้ดีใจมากๆเลยอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้คือแบบออกงานรัวๆเราต้องรักษาสุขภาพเส้นเสียงไหม
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างวันนี้นะคะ ออกวันเดียวนะคะเส้นเสียงหายไปแล้วนะคะ
ใช้ไปจนหมดแล้วนะสิ้นปี
อื มต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยแล้วอะใช่
ต้ม
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งนี่คือหนักมากเลยนะมิลลี
เออต้มยำกุ้งนี่หนัก
ขออภัยต่อสังคมนะคะมิลลิ มิลลิทราบว่าพี่จาพนมเล่นแต่ไม่ทราบว่าชื่อเรื่องชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยขอขออภัยคุณไนกี้ด้วยเธอทำเต็มที่แล้วเธอไม่ได้
อืมถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาร่วมงานกันอีกเนาะ
ได้ค่ะร่วมงานกันอีกแน่นอนค่ะสนุกมาก ก็ GrabFood อ่ะมีอะไรแบบนี้อีกก็สี่คนหนูขายเป็นแพ็คได้เลยนะคะหนูรับรองสนุกแน่นอนค่ะ
โอเคอ่ะหลังจากนี้จะแฟนๆจะได้ติดตามผลงานอะไรของมิลลีบ้าง
ตอนนี้นะคะกำลังทำโปรเจกต์ใหญ่ของตัวเองอยู่ ซึ่งปีหน้าหนูหนูบอกมาทุกๆสัมภาษณ์ว่าทุกคนจะเบื่อหน้าหนูแน่นอนอ่าแบบว่าเบื่อกันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ มีอะไรเจ๋งๆสนุกๆให้ทุกคนติดฟังแน่นอนค่ะ
อ่ะอีกนิดนึงที่มีแบบแฟนๆเขาไปถามแท็กว่ามิลลี่กับเจอะไรเงี้ยที่แบบรูปในนั้นคืออะไรตอนที่เขาไปถ่าย เจพักเจพัก
อ๋อเจพาคุณคุณเจคุณเจอันไหนคะที่ที่หนูใช่ใช่
เออ ใช่ใช่ที่เราไปตอบแฟนคลับเรา
คืองี้คืองี้คือหนูอ่ะให้กระจกมันหนูจะมีแบบเป็นแบบ souvenir จากทางนี้เองก็เป็นแบบว่าเป็นกระจกพับแล้วก็เป็นรูปมิลลีน่าแบบ
อ่า
นี้ แล้วก็แบบว่าเซลฟี่เอาไว้ให้คุณดีเจสเนกไปด้วยแล้วก็หลาย
อ่า
ๆ ท่านก็เคยอืมโดนอันนี้ก็มิลลีทำอะไรต่อสังคมมิลลีให้กระจกนะคะ เป็นหน้าหนูเอง
ตอนนี้เราเพื่อนเยอะมากเลยนะ
<laughs> ดีใจค่ะ
connection เราแบบฉ่ำมาก
ใช่แต่ว่าเริ่มเป็นพี่คนแล้วอันเนี้ยเครียดจริง อันเนี้ยเครียดมาก เฮ้ย
เออ
เฮ้ยแก่แล้วเหรอ
มีแบบ การคู่มือกันเป็นพี่คนหนึ่งศูนย์หนึ่งนะตอนเนี้ย
คือทำตัวให้ไม่เป็นพี่ที่สุด
อ่า
ซึ่งเป็นอยู่แล้ว เราเป็นความเละเราเราเราแบลเราแบลแบลอยู่แล้วเขาก็ ก็ทุกคนก็ก็เละไปด้วยกัน happy ค่ะทุกคนสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเสิร์
มิลลี่
ะ
ชเสิร์ช